สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยนะคะ เจ๊ตังพารวยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กับทั้งเพจทั้งช่องในเด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะ ทักทายหลังหวยออกนะคะพี่น้อง นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเจ็ด มีไผโชคดีบ่น้อนะคะ สำหรับตัวเลขนะคะ โอ้ขั้นหูดังพี่น้องสำหรับตัวเลขนะคะที่เอ่อเจ๊ตังติดตามเนาะ มีของเจ้แพรนะคะที่เข่านะคะ มีของเจ้แพรนะคะ ของเจ้แพรนี่ของเพิ่น เอ่อลับวงในเนาะพี่น้องลับวงในนะคะศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาเข้าอีหลีค่ะ เอฟ ซี นะคะสำหรับตัวเลขของเจ้แพรนะคะ แล้วก็ เอ่อของ หนุ่มอิสราเอลนะคะ เจ๊ตังก็จะไปตามให้นะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะก็ถือว่าโชคดีได้พี่น้องสำหรับเอ่องวดแรกเนาะที่เพิ่นให้มานะคะ เอ่อบ่าว ออนซอนถิ่นอีสานอ้ายพองพองนะคะ เป็นคนเอาคลิปมานะคะ ขอแนวทางจากเพิ่นมานะคะ ก็คือ เป็นเอ่อต้นคลิปนะคะ ที่เจ๊ตังเอามาลงเนาะนะคะ ของ หนุ่มอิสราเอลนี่ งวดงวดเมื่อกี้นี่นะคะ เพิ่นกะเข่าเก้าสองนะคะ เอฟ ซี สำหรับของเจแพรนี่ศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์เข่าศูนย์หก มื้อนี้นะคะ เจตังจะเดินทางนะคะ ไปติดตามตัวเลขนะคะ กับเจแพรนะคะ แล้วก็ หนุ่มอิสราเอลนะคะ พี่น้องที่เดินทางไปเลยได้มื้อนี้พี่น้อง <laughs> เดินทางไปฮอดเจ้าตัวเลยนะคะ ว่าเพิ่นสิแบ่งปันแนวทางงวดนี้เพิ่นสิเอาให้เฮาตัวใด เพิ่นปล่อยเลขหรือยังเฮาก็ยังบ่รู้นะคะ แต่ว่ามื้อนี้เจ๊ตังพร้อมแล้วนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวปะประมาณตอนบ่ายๆนะคะ เจ๊ตังก็ พร้อมที่สิเดินทางนะคะ จะได้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้กับเจ๊ตังเด้อนะคะสำหรับตัวเลขนะคะ หลายๆเอ่อ สำนักเนาะที่เจ๊ตังไปเอา ก็บ่เข้านะคะ มี หลายๆของเอ่อ ทำผีหลอกก็บ่เข้านะคะ เอฟ ซี ทำผีหลอกก็ไม่เข้านะคะ แต่ว่าเอ้าทำผีหลอกเนี่ยมันเข้าเลขเลขลาวแม่นบ่
เขาเลขเล่าสามสี่
ของถ้ำผีหลอกนี่เข้าเลขลาวนะคะผีผาเสวยภูพานนะคะ
ผาเสวยภูพาน
แล้วก็ของแม่อิหยังก็ พ่อสปอร์ตกับแม่หวานก็เข้าเลขลาวคือกันนะคะ เอฟ ซี ของยางงาเจ๊ตังได้ลงคลิปอยู่นะคะ ได้ลงคลิปอยู่นะคะ เป็นไอ เป็นเพจเนาะเป็นทางเพจนะคะ ของเจ้ตังค์พารวยนะคะ ตอนนี้เจ้ตังเข้าเพจบ่ได้เด้อพี่น้อง ผู้ใดที่เขาติดตามนะคะ เจ้ตังค์พารวยเข้าเพจไม่ได้เลยนะคะ เอ่อเพจถูกล็อกพี่น้องเอ้ย มันก็เลยเข้าบ่ได้นะคะบ่รู้ว่าจะแก้ได้หรือเปล่าฝาก เอฟ ซี ไปติดตาม เอ่อทางเจ้ตังค์คนผู้ไทยนะคะ แล้วก็ แนวทางโชคลาภนะคะ แล้วก็ เอ่อ เฟซบุ๊ก นะคะ สุภลักษณ์สีแสงนะคะ ฝากไปติดตามทางช่องทางนี้ก่อน เอ่อเจ้ตังบ่มั่นใจว่าสิแก้เฟซได้บ่นะคะ เพราะว่า แก้มาสองมื้อแล้วมันบ่ได้พี่น้องนะคะ อ่ะจะได้กะ พิมพ์รอนะคะ เมื่อนี้คุยกับ เอ่อ อ้ายพองๆแล้วนะคะ ว่าจะไปติดตามตัวเลขกับหนุ่มอิสราเอลนะคะ ว่างวดนี้นะคะ ว่าเพิ่นจะได้ตัวใด เอฟ ซี พิมพ์รอเด้อแล้วก็เจ้แพรนี่ จะถามตัวต่อตัวเลยนะคะ เพราะว่านัดนัดกับเจ้แพรคือ มื้อแลงนี่ล่ะสิถามเจ้แพรนะคะ อ่ะ เดี๋ยวรอติดตาม พิมพ์รอนะคะ แล้วก็รอติดตามนะคะ ส่วน ของ เอ่อผู้ใดก็ อยู่อุดรเนาะเซียนรุ่นพี่น้อง ติดตามมาสุงวดนะคะ ติดตามมาสุงวดนะคะ แต่ว่างวดเมื่อกี้เจ๊ตังบ่ได้ตามนะคะ เพราะบ่ได้ตาม <laughs> เลขออกเลย เสียดายบ่ได้เอาเอา คลิปมาลงให้ เอฟ ซี นะคะ คลิปสั้นคลิปยาวบ่ได้ลงเลย โอ้ยเสียดายแฮงนะคะ ของเซียนรุ่นนะคะ แตกสามโตเลยนะคะดีใจกับไทยอุดรเด้อ แต่ว่าทางทีมงานเพิ่นก็ได้ลงคลิปอยู่ได้พี่น้องนะคะ เพิ่นได้ลงคลิปอยู่นะคะก็มีหลายๆช่องหลายๆอ่า หลายๆ ช่องหลายๆเพจที่เพิ่นลงไปนะคะ ของเซียนรุ่นเนาะ ทางทีมงานอุดรพุ่นล่ะทางเฮฮารัตมณีแล้วก็น้องเบลนะคะ ว่าท่านได้ไปตามเด้อน้องเบลเดี๋ยวจะไปตามเอ่ออีสานใต้ซะก่อนนะคะจังสิไป อุดรนะคะเซียนรุ่นเจ๊ตังก็จะไปอยู่พี่น้อง จะไปหาจะไปตามตัวเลขมาให้อยู่แต่ว่าตอนนี้ต้องไปทาง เอ่อ อีสานใต้นะคะ เพราะว่าหลายสำนักหลายอาจารย์นะคะ ตัวเลข เข้าหลายๆหมองหลายๆบอน ที่แน่ๆ ตอน ตอนบ่ายๆเราจะเดินทาง ตอนเย็นนี่เราจะไปเอ่อตอนเย็นนี่จะนัดเจอกันนะคะ ตอนเย็นนี่ เอ่อจะเป็น แนวทางของหนุ่มอิสราเอลแล้วก็ ของเจ๊แพรมาแรง นะคะ กะ นี่แหละ แล้วก็ ของ ของพ่อสวัยก็จะไปตามให้นะคะ ตัวเลขของพ่อสวัยนะคะก็เกือบแตกสามโตคือกันนะคะท่านผู้ชมหลายอาจารย์หลายสำนักอาจารย์อาจารย์กว้างกับเขาเด้นะคะหลายหมองหลายบอลอยู่แต่ว่าเจ๊ตังก็ได้บ่ได้ลงคลิปหมดเนาะแต่ก่อนก็ได้ลงอยู่ แต่ว่ามาไอ้คลิปล่าสุดที่เลขมันเข้านี่เจ๊ตังบ่ได้ลงถือว่าเดี๋ยวจะไปตามมาให้ใหม่ก็แล้วกันนะคะ เอฟ ซี แต่ว่าทีมงานน่ะเพิ่นได้ลงอยู่แต่เฮานี่บ่ได้ลงนะคะเบิ่งมีคนถือบ่นี่ของน้องเบลสายอุดรมีสายเขาแน่นี่รับบ่รับสายเขมรเขาศูนย์หกบ่น้องเบลอืมสายเขมรแล้วก็เซียนลุนนะคะฟังผลรับอิสราเอลนะคะพิมพ์รอเด้อพี่น้องเด้ออิสราเอลนี่โอ้แน่นอนมาคลิปมาไอ้ให้มาเทื่อแรกกะมีโชคเลยนะคะ เอฟ ซี ของพ่ออุดมก็ไม่เข้านะคะ เอฟ ซี ของพ่ออุดมนี่ผิดไปแต้มหนึ่งได้เพิ่นเน้นไปหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะ เอฟ ซี น้องข้าวหอมนี่หนึ่งแปดเนาะหนึ่งแปดสามก็ลดไปแต้มหนึ่งนะคะ เอฟ ซี น้าอ้นน้าอ้นนี่ให้ศูนย์เจ็ด <laughs> ผิดไปแต้มหนึ่งอีกนะคะให้ศูนย์เจ็ดแล้วก็ให้เก้าหนึ่งโอ้ผิดแต้มเดียวจะให้ติดตามไหมนะคะแต่ละคนเนาะก็เอ่อคือบางเจ้ามันก็หลุดอยู่แล้วหนึ่งแต้มนะคะ เอฟ ซี แต่ว่าก็จะตามให้คือเก่าหั่นล่ะมีแต่หนึ่งแต้มทั้งนั้นเลยนะคะงวดที่ผ่านมาในพี่ไต่หงบ่ได้ซ้ำได้พี่น้องที่เจ๊ตังลงคลิปไปนะคะงวดที่ผ่านมาไม่ได้ลงคลิปนะคะเพราะว่าตัวเลขมันไม่ได้เนาะของแม่เนาก็ไม่ได้นะคะนี่หลุดไปหนึ่งแต้มหลุดไปหนึ่งแต้มของแม่เนาก็ไม่เข้าของแม่นางงามก็ไม่เข้าแม่นางงามให้มาก็ไม่เข้านะคะพ่อสปอร์ตก็ไม่เข้านะคะของพ่อสปอร์ตนี่ไปเข้าเลขเล่ากับแม่หวาน แล้วก็ของน้องภูผานะคะ ตัวเลขของน้องภูผา เอฟ ซี จะให้ตามไหมคอมเมนต์มานะคะ ของน้องภูผา น้องภูผาก็หลุดนะคะ เอฟ ซี น้องภูผานี่หลุดค่ะพี่น้อง
หลุดตัวหนึ่งเข้าสอง
ฮะ มันเนี่ยสามแปดเก้านะคะ
มันสามแปดเก้า
เอฟ ซี หลุดไปตัวหนึ่งนะคะ ถ้าสามสองเก้านี่เข้าแล้ว <laughs> แต่ว่ามัน มันเข้าแค่สองตัวนะคะ เอฟ ซี จะให้ตามหรือเปล่าช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ ของแม่น้อยก็ไม่เข้านะคะ เอฟ ซี ของแม่น้อยก็บ่เข้านะคะ อ่ะ บัดนี้ของ ย่าแดงก็บ่เข้าอ่ะ ย่าแดง ของย่าแดงเขาบ่ ได้เบิ่งอยู่บ่ย่าแดงน่ะ
ย่าแดง สวัสดีดู
ของพ่อชัยนะคะ เอฟ ซี นี่ เพิ่นก็เว้าอยู่เด้นี่ของเพิ่นน่ะเด่นหกเนาะ เด่นหกแต่ว่าสามตัวน่ะห้าหกศูนย์นะคะ เอฟ ซี ห้าหกศูนย์ สามตัวก็เกือบ โอ้บ่แม่นห้าหกศูนย์เนาะมันก็คันแม่นตัดเลนมันก็เข้าอยู่หกศูนย์แต่ว่า เราก็บอกอยู่คันเอาสามตัวไปตัดน่ะก็คือมีโอกาสได้แน่นอนนะคะสำหรับตัวเลขเพราะว่าเพิ่นให้เด่นหกนะคะของพ่อชัยเนาะ ของเอ่อครูบาพี่น้องของครูบาวัดถ้ำผีหลอกคืนแรกที่เพิ่นฝันต่องวดน่ะเพิ่นให้ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ให้ตัวเดียวหางเดียวเม็ดเดียวโคโลนะคะ แต่ว่าเฮาเว้าแต่แรกๆเนาะพอหลังๆมาก็บ่ได้เว้าถึงแต่แม่นว่า เอ่อเฮากลับจากเลขเก้าเป็นเลขหกกะ ถ้าแม่นว่าได้จำเอาความเก่ามาพิจารณามันก็อาจจะมีโชคพี่น้องแต่ว่าก็ลืมพี่น้องเอ้ย ของครูบาศูนย์เก้าตัวเดียวโคโลเลยไหม นะคะ อ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวจะได้ฝาก เอฟ ซี นะคะสำหรับตัวเลขหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักนะคะเจ๊ตังจะไปติดตามตัวเลขให้นะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะช่วยกันไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะวันนี้เจอกันแน่นะคะที่ บุรีรัมย์บุรีรัมย์นะคะ เอฟ ซี เนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์นะคะสวัสดีค่ะ